ฎีกาอะไรเลยนะ FC นะเอาจริงๆนะ ไม่ต้องไปร้องขออะไรเลย จบ ในไม้เดียวว่าง่ายๆนะจบครั้งเดียวเลย โอ้แย่ๆนะครับบอกได้เลย นี่แหละนะครับ ขนาดเอาพูดง่ายๆอ่ะ นายกยังบอกว่า ไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะนายกว่าบอกว่าอย่างนั้นนะ นะเขาบอกว่า ยังไงก็ต้องตัดสินใจต้องทำอะไรขึ้นมาสักอย่างใช่ไหมก็ออกมาตรการ ว่า จะต้องสั่งให้ ยกเลิกสัญญาทั้งที่มีสัญญาอยู่อีกหลายงานด้วยนะ สัญญานี้ด้วยก็คือต้องยกเลิกออกไปเลย แล้วก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการ ไต่สวนนะครับเข้าสู่กระบวนการไต่สวนแล้วก็สอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ มันต้องมีบทลงโทษอ่ะพูดง่ายๆถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีมาอีกเรื่อยๆ ถ้ามีบทลงโทษมีอะไรถ้าเป็นต่างประเทศนะ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย เขาฟ้องล้มละลายไปเลยเอาจริงนะก็ฟ้องแหลกลานเลยถ้ามีขนาดนี้แต่ถามว่าใครเป็นเจ้าภาพล่ะงานนี้ไม่เห็นมีใครเจ้าภาพเสนอตัวขึ้นมา ทำเรื่องนี้ ให้มันเป็นมาตรฐาน เหมือนต่างประเทศเขาอ่ะ มันต้องทำนะครับ มันต้องทำ ถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดแบบนี้แหละเพราะว่าหาเจ้าภาพมาดำเนินการ เรียกร้องความยุติธรรมเนี่ย มีไหมล่ะ บางคนเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดมาตั้งนานเนี่ย ป่านนี้ยังไม่ได้เงินเยียวยาเลยก็มี เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคราวนี้ แล้วจะคิดยังไงกัน ในเมื่อ ขนาดเงินเยียวยายังได้ไม่ครบหรือไม่ได้หรือยังไงต้องสู้กันต้อง มันยืดเยื้อนะครับอันนี้มันต้องมีคนกลางเข้ามา มีคนที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย มันต้องอย่างนั้นนะ จัดการพวกนี้ ให้มันแบบให้มันรู้ว่าเฮ้ยมันเข้มงวดนะ กฎหมายมันต้องจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนนะแอดว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะทำอยู่งี้ มันก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆไง ถ้าไม่ใช่ครอบครัวเขาก็จะไปสนใจทำไม ถ้าเป็นครอบครัวเขาสิเขารับไม่ได้หรอกถ้าเจออย่างนี้ แอดเชื่อนะครับ เห็นไหม นี่ FC นะครับ เราไม่อยากจะเห็น คน ที่ได้รับผลกระทบขนาดนี้มันเยอะเกินไป เห็นแล้วก็ ท้อว่าง่ายๆใครเขาอยากจะขับรถไปถูกไหมเขาเวลาเขาขับรถเข้าสู่พวกทางกำลังก่อสร้างเนี่ย โอ้เขากลัวแล้ว FC เขากลัวเลยล่ะ เขาไม่อยากจะผ่านไปเลยอ่ะเพราะว่ามันน่ากลัวไงมันเสี่ยงไม่ใช่อะไรหรอกมันเสี่ยงด้วย น่ากลัวด้วย นะครับชีวิต มันสั้นจริงๆเนาะ ทำไปทำมาก็แป๊บเดียวก็ จากกันไปซะแล้ว ไม่รู้ยังไงนะครับ อยู่ก็จากไปเฉยๆ นะ ชีวิต มันสั้นจริงๆ นี่แหละ FC เนาะก็ว่ากันไปนะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ ก็ให้ผู้ เกี่ยวข้องนะครับมันดำเนินการให้มัน สำเร็จเสร็จสิ้นไปซะนะครับ เอากันว่าอย่างนั้นดีกว่า ก็เรื่องตรงนั้นก็ว่ากันไป FC มันก็น่าจะจบแล้วนะแอนว่านะ ก็นี่แหละนะครับก็ให้ เห็นนะครับว่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นอะไรที่ สาหัสสากรรจ์มากนักนะครับว่ากันง่ายๆ ก็ไม่อยาก ให้มันเกิดหรอกนะครับมันเกิดมาแล้วก็ต้อง ดำเนินการแบบ จัดการแบบเร่งด่วนไปเลยแก้ไขไปเลยอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ ก็ว่ากันไป เข้ามาเรื่องราวของเรานะครับ4กนะครับนะ ก็ยัง คดีของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็รอกัน ฎีกานะครับ FC นะรอฎีกากันต่อไปว่าสุดท้ายยังไงนะเป็นแบบไหนยังไงก็ว่ากันไปเรื่อง ฎีกานะครับ เดี๋ยวก็ดูความคืบหน้านะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะครับก็ทะเลาะด่ากันไปแซะกันไปว่ากันไปนะครับ <laughs> ถามว่า มันก็ยังมีนะคนที่ ออกมา พูดออกมาว่าเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ FC นะมี คนฝั่งโน้นเขาก็มีไม่เห็นด้วย บอกว่าเนี่ยจะไปพูดว่าเขาทำไม จะไปกล่าวหาเขาทำไม จะไป นู่นนี่นั่นทำไมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เคยคิดถึงตอนที่ว่าลุงเนี่ย โดนเล่นงานนะครับ ทั้งที่เขาก็โดนคดีอยู่แล้วนะ คดีใหญ่เขาก็โดนอยู่แล้ว แล้วแถมยังยัดเยียดคดีเล็กมาให้อีก คดีเล็กน้อยเยอะแยะมากมายเขาก็โยนยัดมาให้ ไม่เห็นมีใครออกมา รับผิดชอบเลย มันก็เล่นงานเขาตลอดเห็นไหมเล่นงานเขา เอาพวกริ้วล้อน่ะมาเล่นงานเขา แล้วพอ ถึงคราวเขาโดนเล่นงานบ้าง ดันรับไม่ได้ FC <laughs> ดันรับไม่ได้นะครับ ว่าเฮ้ย เล่นงานได้ยังไงเขาว่างั้น มาจัดการเขาได้ยังไง เนี่ยเห็น FC ก็ดูเอาแล้วกัน คนพวกนี้เขาก็ จะให้แต่ตัวเองเนี่ย ได้รับผลประโยชน์อย่างเดียวนะ ทำเขาได้ แต่ถูกกระทำไม่ได้นะถูกกระทำ ไม่พอใจ แต่ก่อนเนี้ย ทางเรานี่โดนกันโอ้โหนะครับโดนกันแบบชนิดว่าขยับตัวเป็นโดน ขยับจะไปทำอะไรสักอย่างก็โดนอีกแล้วโดนเรื่องนู้นโดนเรื่องนี้ โดนจนโอ้ยอะไรกันนักหนาวะ โดนเป็นสิบๆอ่ะ แต่ตอนนี้ตัวเองโดนมากเนี่ยออกอาการเขาแกว่งให้เห็นเนี่ย FC นะ <laughs> โดนนี่ออกอาการแกว่งให้เห็นเอ้ยทำไมมันอย่างนั้นวะ โวยวายไม่พอใจว่า ทำไมต้อง มาเล่นงานพวกเขาอะไรเงี้ยมากลั่นแกล้งเขาทำไมอะไรอย่างนี้ไหม ก็มันก็ต้องดูว่าผิดหรือเปล่าล่ะ ถ้าผิดก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะผิดก็คือผิด แต่ถ้าไม่ผิดเนี่ย ก็ไปแจ้งความกลับไง เขาก็ให้แจ้งความกลับถ้าเกิดว่าผิดก็ไปแจ้งความเขาว่างั้น ไปแจ้งความเขาเลยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอ้แบตเหลืออีก 18% นะครับ FC นะ ก็จะอยู่ถึงชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ย FC นะ อยู่ถึงชั่วโมงนะน่าจะอย่างนั้นนะ มันเตือนมาแล้วนะครับ แบตเหลืออีก 18% นะครับ ก็ว่ากันไปแหละนะครับสู้ก็สู้กันไปเนาะ ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่แอดพูดได้เลยว่า แอดยังเชื่ออยู่นะทุกวันนี้ก็ยังเชื่ออยู่เหมือนเดิมขนาดหมอ FC นะ ในสื่อตอนนั้นที่เขาพูดที่เขาออกมา อะไรให้ฟังหมอเขายังออกมา สัมภาษณ์เลย หมอนิติเวชอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชันสูตรเนี่ย เขาบอกเฮ้ย ไม่น่าตัดตรงนี้ออกไปเลยเขาพูดอย่างเงี้ย ตัดอะไรรู้เปล่า ตัดไอ้นี่ไง ตัดการเดินตามหมาไป เขาพูดอย่างเงี้ยไม่น่าตัดออกเขาพูดอย่างงี้ เพราะอะไรน่ะทำไมหมอก็ถึงพูดอย่างนั้นหมอเขาก็บอกว่า มันก็ไม่มีร่องรอยอย่างอื่นไง จะไปตัดออกทำไมเขาว่างั้น เห็นไหม อันนี้ตามสื่อนะแอดพูดตามสื่อนะ FC นะแอดพูดตามสื่อนะว่าเขาพูดแบบนี้ เขาบอกว่า ตัดออกทำไม ก็ต้องเอาไว้สักประเด็นก็คือต้องเอาไว้ต้องไม่ให้เอาออกเลยตรงนี้ มันก็เป็นถามว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ เพราะว่าเคสอื่นๆเนี่ยนะครับเขายังเดินไปได้เลย FC อันนี้ทำไมจะเดินไม่ได้ถูกไหมล่ะ ใช่ไหม เขาก็ยังตำหนิเลยเขาบอกตำหนิ ตัวตุ่นนะตำหนิเลยว่า ทำไม ตัดออก นะ ตัดออกการเดินไปเองเนี่ยทำไมตัดออกทำไม ไม่เอาไว้ ไม่เอาไว้เนี่ยปัญหา FC ขนาดนั้นเขายังตำหนิกันเองเลยเอาพูดง่ายๆเขายังไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยว่า น่าจะเอาไว้ก่อน เหตุผลข้อนั้น นะครับเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่แน่ชัดนะทุกวันนี้มันก็ไม่แน่ชัดถูกไหมมันก็ไม่ชัดเจน อะไรไม่ชัดเจนสักอย่างนึงนะครับ ถ้ามันชัดเจน สักข้อหนึ่งเราก็จะเชื่ออยู่แล้วนะครับ แต่นี่ที่ผ่านมามันไม่มี แล้วทุกวันนี้ก็ ไม่รู้จะเชื่อได้ยังไงอะไรก็ไม่น่าเชื่อถือสักอย่าง เนี่ยชัดเจนไหม ก็แปลกดีเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นอะไรที่แปลกๆเอาพูดง่ายๆพิลึกพิลึกอยู่ แอดก็ไม่อยาก จะอะไรพูดมากนะ แต่อันเนี้ยก็ฟังจากสื่อที่เขาเคยพูดมานะ เขาเคยไปให้เขาขอสัมภาษณ์อยู่นะครับว่า เขาให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ย ไม่น่าจะเอา ข้อนี้เอาออกไป เอาข้อนี้ออกไปไม่น่าจะเอาออก น่าจะเอาไว้คือสงสัยได้หมดทุกข้อ เพราะว่า มันยังไม่เป็นที่แน่ชัดไง คุณจะไปบอกว่ามีคนพาไปนู่นนี่นั่น มันก็ไม่มีหลักฐานไง FC มันเป็นการกล่าวหา กล่าวอ้างกล่าวหากัน อะไร มันไม่แน่ชัดอะ หลายๆอย่าง แอดไม่เห็นมันจะเป๊ะๆได้สักอย่างไม่มี <laughs> ทั้งไทม์ไลน์ทั้งอะไรคนละเรื่องเลย ก็เลยเข้าใจเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ มั่วมากเอาพูดง่ายๆเลยต้องคุยกันอย่างนั้นเลยนี่ความคิดเห็นของแอดนะว่ามันไม่ถูกต้อง ที่ผ่านมามัน เราเห็นหลายอย่างนะครับว่า มัน ไม่ชอบมาพากลว่าง่ายๆ เหลือ 18% นะครับ ก็มันก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ มันมาถึงขนาดนี้แล้วไม่สู้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ FC ใช่ไหม ก็ต้องสู้ หนีไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องสู้แล้ว ออกไม่ได้ หนีไม่ได้ ก็น่าสงสารนะครับ คนเราถ้าไม่ได้ทำผิดเนี่ย ถ้าไปอยู่อย่างนั้นเนี่ย โอ้ มันทรมานนะ แอดว่าเนี่ย ทรมานอยู่แล้ว แต่ทำยังไงได้ FC นะ ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ต้องลุย มันก็ต้องสู้ ถูกไหม หนีไม่ได้ หนีก็เท่ากับรับเลยอ่ะ บางคนก็มีการ กระทุ้งนะครับ เฮ้ย รับเลย แล้วก็จะได้จบรับแล้ว มันก็โทษนิดเดียวเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> มันไม่ใช่นะ มันต้องถามว่าถ้าเกิดเป็นคุณ คุณจะยอมไหม ถ้าคุณไม่ได้ทำอ่ะ ถูกไหม คุณไม่ได้ทำ คุณจะไปยอมทำไม ก็ต้องสู้หัวจนฝาทุกคนน่ะ ยอมเท่ากับรับผิดเลย นะ ถูกไหม ผิดเลยคราวนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ จะบอกไว้เลยนะ แล้วก็สู้มาจนกระทั่งถึงขนาดขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะยอมทำไม เขาก็ต้องสู้สิ ถูกไหม มันหนีออกไปทางไหนก็ไม่ได้แล้ว ในเมื่อเขายื่น คำประกาศสิทธิ์ออกมาแล้วอะ พูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาบอกเขา เป็นลูกผู้ชายพอ ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นที่จะต้องทำ เอาเขาพูดอย่างเงี้ย